ความแตกต่างระหว่าง S R Latch นะครับ ที่สร้างจาก NOR gate กับ NAND gate นะครับ มันมีความแตกต่างกัน เราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเป็น S R Latch S R Latch ที่สร้างจาก NOR gate นะครับ ตัว input ที่เป็น S กับ R เนี่ยนะครับ ผมมันไม่ได้มีนิเศษนะครับ ก็จะเรียกตรงเนี้ยว่า active high input ส่วนถ้าสร้างจาก NAND gate นะครับ ผมจะสังเกตเห็นว่าตัว input ไม่ใส่นิเศษนะครับ ก็หมายความว่าอันเนี้ยนะครับจะเป็น active low input นะครับ โอเคครับ ก็อันนี้นะครับ ถ้าเป็น NAND gate นะครับ ก็จะเป็น active low input ซึ่งในเรื่องของตารางค่าความจริงนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็น NAND gate หรือ NOR gate นะครับ ไม่ว่าจะเป็น NAND gate หรือ NOR gate ในเรื่องของตารางค่าความจริงนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เสมอนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่พูดถึง S R Latch แล้วนะครับ ก็จะมีเรื่องอันนี้นะครับ เรื่อง timing diagram นะครับ คือ timing diagram ครับ มันก็คือเป็นแผนภาพนะครับ เขียนตามเวลานะครับ ว่า เออในแต่ละแต่ละเวลานะครับ ผมค่า S ค่า R เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะให้แกนแกนแรกนะครับ เป็น S แกนที่สองนะครับเป็น R และสุดท้ายนะครับ เป็น output ซึ่งเอาแค่ Q อย่างเดียวพอ เพราะว่า P อะครับ มันคือ Q ใส่นิเศษ มี S มี R นะครับ แล้วก็มี Q นะครับ แบบนี้ นะครับ ถ้ามันอยู่นิ่งตรงเนี้ย ถือว่า state ตรงเนี้ย แปลว่าตรงเนี้ย S เป็นศูนย์นะครับ ถ้ามันเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าตรงเนี้ย S เป็นหนึ่งครับ ถ้ามันลงมาครับ ถ้ามันลงมานะครับ ตรงเนี้ยนะครับ เป็นศูนย์ อ่าถือว่า S เป็นศูนย์เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ ถือว่า S เป็นหนึ่งนะครับ อ่าก็ให้รู้ประมาณนี้นะครับ Q ก็ R ก็เหมือนกันครับ อยู่อยู่ตรงพื้นนะครับ ถือว่าเป็นศูนย์ครับ เพิ่มขึ้นมาครับ คือหนึ่งครับ คือหนึ่งครับ อ่ะเขาจะให้มาแค่ S กับ R นะครับ ส่วน Q นะครับ ให้หาเอง โดย Q นะครับ เราก็สามารถดูได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ดูได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า เริ่มแรกนะครับ เริ่มแรก มันเป็นศูนย์หมด เราก็ start start Q ให้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ ให้เป็นศูนย์ก่อน แล้วเรามาดูตรงนี้ครับ พิจารณาขอบ พิจารณาขอบ ตรงนี้ ตรงเนี้ย จุดจุดเนี้ย ค่า S ตรงเนี้ย มันเพิ่มจากศูนย์เป็นหนึ่ง เห็นป่ะ ตรงเนี้ย ค่า S มันเพิ่มจากศูนย์เป็นหนึ่งนะครับ ค่า S มันเพิ่มจากศูนย์เป็นหนึ่งอ่ะ แปลว่าในกรณี เอาเอาแค่โซนตรงนี้พอ เอาแค่โซนตรงนี้พอนะครับ อ่ะ แปลว่าตรงเนี้ย ตรงนี้คืออะไร ตรงเนี้ย R เป็นศูนย์ S เป็นหนึ่งครับ R เป็นศูนย์ S เป็นหนึ่ง ค่า Q เป็นเท่าไหร่ครับ เราก็สามารถดูจากตาราง ตารางตรงนี้ได้เลยครับ แปลว่า ในที่นี้ R เป็นศูนย์ S เป็นหนึ่งนะครับ แปลว่าค่า Q ตรงนี้ก็คือหนึ่งนั่นเอง อ่า แปลว่าตรงนี้นะครับ ค่า Q ตรงนี้ก็คือหนึ่งนั่นเองครับ ยัง ยังคงที่หนึ่งไว้ตรงนี้อยู่นะครับจนถึงขอบตรงนี้ ขอบตรงนี้ เราสังเกต เราสังเกตเห็นอะไรนะ สังเกตเห็นว่าขอบตรงนี้ก็คือตรงนี้เนาะ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ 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 อืม ตรงนี้ ตรงนี้ที่เราสนใจตรงนี้นะครับ S เป็นศูนย์ R เป็นศูนย์ ก็คือก่อนหน้านี้นะครับ เราให้เราให้ตรงนี้เป็นศูนย์ก่อน เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าค่าก่อนหน้าคืออะไรนะครับ ตรงนี้นะครับคือให้เป็นศูนย์ก่อน เป็น standard เริ่มต้น แล้วตรงเนี้ย ตรงเนี้ย state ตรงเนี้ย เราก็ดูจากตารางบรรทัดนี้ว่า S เป็นหนึ่ง R เป็นศูนย์นะครับ จะได้ค่า Q เป็นหนึ่งนะครับ อ่ะ แล้วตรงเนี้ย S เป็นศูนย์ R เป็นศูนย์ก็ดูจากบรรทัดนี้นะครับ ก็ดูจากบรรทัดนี้ แต่ว่าโดยปกติแล้วอ่ะ Q เท่ากับ P bar อยู่แล้ว หรือ P เท่ากับ Q bar อยู่แล้ว ซึ่งมันก็จะมีอีกกฎกฎหนึ่งนะครับ ที่แบบว่าเราพูดเกริ่นเกริ่นไว้ในคลิปวิดีโอแรกๆนะครับ ที่แบบว่า นี่ไง มันจะมี state ที่แบบว่าเขียนเป็น state ที่เป็นบวกขึ้นมา state ที่เป็นบวกขึ้นมาตรงเนี้ยนะครับ ก็เหมือนว่าเป็น state jump นั่นเองครับ ก็คือถ้าเราจำได้นะครับ มันก็จะมีทั้งหมดสาม state ที่นิยามนะครับ คือสาม state ตรงนี้ state แรกนะครับ เขาเรียกว่า hold หรือ jump นะครับ state ที่สองเป็น reset state ที่สามเป็นเซตนะครับ ใน state jump เนี่ยนะครับผมก็คืออะไรครับ ก็คือว่าในกรณีที่ S เป็นศูนย์ R เป็นศูนย์นะครับ คือกรณีนี้นะครับ ค่าผลลัพธ์ที่ได้ครับ มันจะคงที่ค่าก่อนหน้าเอาไว้ ตรงเนี้ยความหมายของมันก็คืออะไร ก็คือ Q บวกเท่ากับ Q นะครับ ก็คือคงที่ค่าก่อนหน้าเอาไว้ ก็คือความหมายของมันก็คือว่าถ้าเราดูจาก timing diagram ตรงนี้นะครับ ถ้าเราถ้าเราดูจาก timing diagram ตรงนี้นะครับ เราก็จะพบว่า เอ้ย ก่อนหน้าตรงเนี้ย Q เป็นหนึ่งแปลว่าอันเนี้ยนะครับ แปลว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะครับ อ่าขออนุญาตลบตรงนี้ออกนะครับ แปลว่าในกรณีนี้นะครับ ในกรณีนี้ คงที่ค่าก่อนหน้าเอาไว้ ก็คือโฮนั่นเอง คงที่ค่าก่อนหน้าเอาไว้ ก็คือ Q บวกเท่ากับ Q นะครับ state ต่อไปเท่ากับ state แรก ถ้างงไม่เป็นไร ก็คือค่าค่าตรงเนี้ย ค่าตรงเนี้ยที่เราสนใจตรงเนี้ย มันจะมีค่าเหมือนกับค่าก่อนหน้านะครับ ก็คือก่อนหน้ามันเป็นหนึ่งใช่ไหม ก็คงที่หนึ่งเอาไว้นั่นเอง อืม คงที่หนึ่งเอาไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ ดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ S เป็นศูนย์ S เป็นศูนย์ R เป็นหนึ่งครับ S เป็นศูนย์ R เป็นหนึ่งครับผม ดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะ S เป็นศูนย์ R เป็นหนึ่งอ่ะ S เป็นศูนย์ R เป็นหนึ่งคืออยู่ตรงนี้นะครับ S เป็นศูนย์ R เป็นหนึ่งก็คืออะไรครับ S เป็นศูนย์ R เป็นหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ จะได้ค่า Q เป็นศูนย์ Q ก็ลงมาแบบนี้ครับ อ่ะ ก็ได้ค่าประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในการเขียน timing diagram แบบนี้ไม่ถูกนะครับ เพราะว่าค่า Q ตรงนี้มันเกิดจากการเอา คือเห็นป่ะ ค่า Q ตรงนี้นะครับ มันเกิดจากการกระทำทางตรรกศาสตร์นะครับ คือมันเจอเรื่องของ logic gate นะครับ ในเรื่องของบทก่อนหน้านะครับ ก็ได้พูดถึงเรื่องของ delay time แล้วนะครับ ก็คือว่ามี logic gate แล้วมันจะ delay นะครับ มันจะมีเวลาในการ delay นิดนึงนะครับ เพราะนั้นกราฟตรง Q ตรงเนี้ย มันจะเลื่อนไปด้านขวานิดนึงนะครับ มันจะเลื่อนไปด้านขวานิดนึงนะครับ มันจะเลื่อนไปด้านขวานิดนึง เพราะว่าเนื่องจากผลของ delay นั่นเองนะครับผม มันจะเลื่อนไปด้านขวานิดนึงเนาะ มันจะเป็นเพราะว่าผลของ delay ซึ่ง delay มันคือสัญลักษณ์ก็คือเซตะนะครับ อ่า ถ้าเราทำถ้าเราจำได้นะครับ แปลว่าอะไรนะ สรุปนิดนึงเนาะ ตารางของ S R Latch นะครับ S R Latch นะครับ มันก็จะมีค่าผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เราจะให้ผลลัพธ์ที่ได้เป็น Q บวกนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ กรณีคือ ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ไม่นิยามนะครับ ก็จะเรียกว่า invalid นะครับ แล้วก็อันนี้เราสังเกตไหมว่าถ้าเราสนใจถ้า S เป็นศูนย์ R เป็นหนึ่ง Q จะเป็นศูนย์ S เป็นหนึ่ง R เป็นศูนย์ Q จะเป็นหนึ่งอ่า แล้วก็สุดท้ายครับ Q บวกตรงนี้ถ้าเป็นศูนย์ทั้งคู่ มันจะคงค่าเดิมไว้ จะได้ผลลัพธ์ว่า Q บวกก็คือ Q นั่นเองครับ ประมาณนี้ ไม่ว่าก็คือ ก็คือบรรทัดนี้ จะตามค่า Q ก่อนหน้านั่นเองครับผม ตามที่เราเขียนใน timing diagram นั่นเองครับ แล้วถ้าเราเอาตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเราเอาค่าตรงนี้นะครับ มาสร้างเป็นอ่า Karnaugh map นะครับ เอาค่าตรงนี้นะครับ มาสร้างเป็น K-map นะครับ มาสร้างเป็น K-map นะครับ ก็จะได้ว่า ก็จะมี S R กับ Q ใช่ป่ะสามตัว อ่า ก็จะมี S R แล้วก็ Q แบบนี้ ตรงนี้เป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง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 ศูนย์ S จะเป็นศูนย์กับหนึ่งนะครับ ก็จะได้ว่าก็ดูเลยครับ เอ๊ะ ก่อน ก่อนที่เราจะสร้าง Karnaugh map เราต้องดูอันนี้ก่อน อืม เราต้องดูอันนี้ก่อน ใช่ คือมันจะได้ มันจะได้เป็นทั้งหมดแปดกรณีใช่ป่ะ ก็คือ S R Q แล้วก็ Q บวกแบบนี้นะครับ R ศูนย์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 หนึ่งศูนย์หนึ่งมันจะเราจะต้องสร้างเป็นตารางแบบแบบนี้ก่อนแปดบรรทัดแปดบรรทัดนะครับ อืม ต้องสร้างเป็นแปดบรรทัดแบบนี้นะครับ อ่ะ ในกรณีแรกครับ ในกรณีแรกครับผม ก็คือถ้า S เป็นศูนย์ R เป็นศูนย์ก็คือสี่บรรทัด เอ้ยโทษโทษ S เป็นศูนย์ R เป็นศูนย์ก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ เราสังเกตว่า Q บวกอ่ะจะตามค่า Q เลยนะครับ มามันจะตามค่า Q เลยสองบรรทัดนี้จะตามค่า Q เลย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้า Q เป็นศูนย์ Q บวกก็ต้องเป็นศูนย์ Q เป็นหนึ่ง Q บวกก็ต้องเป็นหนึ่งกรณีที่สองครับ คือกรณีที่ S เป็นศูนย์ R เป็นหนึ่งนะครับ ค่า Q อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรต้องเป็นศูนย์หมดครับ อืม กรณีที่สามนะครับ S เป็นหนึ่ง R เป็นศูนย์นะครับ มันจะได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่งทุกกรณี และกรณีที่สี่มันจะหาไม่ได้ invalid นะครับ ในที่นี้จะให้เป็น x แล้วเราก็เอาค่าตรงนี้นะครับ ใส่ใน K-map นะครับ ใส่ใน K-map ใส่ใน K-map นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นตามนี้เลย ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง x x ตามหลักการ K-map นะครับ แล้วเราก็ทำการวง ก็ได้วงสองอัน คือวงนี้กับวงนี้นะครับ วงนี้กับวงนี้ก็จะได้ว่า อืม ก็จะได้ว่า R Q บวก Q บวกจะเท่ากับเท่าไหร่ Q บวกก็คือ state ก็คือถ้าเราดูตาม clock นะครับ Q บวกก็คือเหมือนแบบ clock ถัดไปที่เราสนใจอะ เราก็มาดู clock ก่อนหน้านี้นะครับ ว่า state เป็นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ตัวสมการนี้นะครับผมเราก็จะสามารถอ้างอิงกับตัว K-map ได้เลยนะครับ ก็อันนี้ มันก็เป็นสองวงเนาะ วงนี้คืออะไร วงนี้คือ R R bar Q วง วงตรงนี้ วงตรงนี้คือ R bar Q นะครับ วงนี้คือ R bar Q ส่วนวงข้างบนตรงนี้ก็จะเป็น S R bar นะครับ S R bar แต่ว่า แบบนี้ไม่ใช่ ก็คือตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเป็น R bar Q อะถูกแล้ว แต่ว่า ตรงเนี้ยมันเป็น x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  คือเราไม่สนใจเนาะ x x นี่เราจะกำหนดให้เป็นอะไรก็ได้กำหนดให้เป็นศูนย์หรือกำหนดให้เป็นหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวงวงตรงนี้ให้หมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็น S นั่นเองก็คือเวลาเขียน K-map เราต้องเขียนเป็น K-map ให้อยู่ในลดรูป ก็คือเขียนให้ลดรูปให้ได้มากที่สุดนะครับ เขียนให้ลดรูปให้ได้มากที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็นผลลัพธ์ที่ได้เกิดจากการบวกกันสองอันนั่นเองแปลว่า state ถัดไป ก็คือยึดตามสมการนี้ก็คือ S บวกด้วย R bar Q นั่นเองครับ อันเนี้ยก็คือเป็น เป็นสมการของ ของ S R latch นั่นเอง ซึ่งอันนี้เดี๋ยวต้องเอาไปใช้ในการทำแบบพวกวิเคราะห์วงจรที่มันซับซ้อนกว่านี้ด้วยนั่นเองครับ